WARATTAPOB PODCAST EP ที่ 161 วันนี้ผมจะมาพูดถึง 6 วิธีเอาชนะความกลัว คุณมีความกลัวกันไหมครับ มีนะ คนเราเนี่ยอยู่กันทุกวันเนี้ยมีแต่ความกลัวนะฮะ <laughs> กลัวตลอด คุณรู้ไหมครับ เหมือนผมตอนที่อัดเสียงพอดแคสต์อันเนี้ยนะครับ ความกลัวมันก็มีนะมันกลัวว่าเอ้ยฉันวันนี้เสียงฉันจะเป็นยังไงนะครับสิ่งที่ฉันพูดวันนี้จะโอเคไหมนะฮะแล้วก็เอ๊ะพูดแล้วจะตะกุกตะกักหรือเปล่ามันจะลื่นไหลหรือเปล่าแล้วก็คนจะฟังไหมคนจะชอบไหมคือมันจะมีแบบว่าอัตโนมัติอะเป็นออโต้เลยว่าแบบความกลัวนี่มันมีอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่ามันความกลัวไหนที่มันเล็กๆน้อยๆเราก็ปล่อยผ่านไง แต่ความกลัวไหนที่มันมีเยอะมากๆเราก็มักจะหยุดแล้วก็บางคนเนี่ยตัวสั่นเลยนะเพราะกลัวสุดขีดนะครับทีนี้เนี่ยที่จริงสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปเนี่ยนะครับมันก็สามารถใช้ เอาชนะเนี่ยนะฮะความกลัวแทบจะทุกประเภทเลย นะผมต้องพูดว่าแทบจะทุกประเภทดีกว่าเพราะว่าความกลัวบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางจิต ซึ่งมันจะต้องเข้าไปรักษาโดยจิตแพทย์นะฮะแต่เนี่ยที่ผมจะพูดนี่คือเป็นความกลัวทั่วไปที่คุณสามารถเอาไปใช้แล้วก็พัฒนาตัวเองให้มันลดน้อยลงหรือว่าบางส่วนนี้ก็คือแทบจะไม่เหลือเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยให้คุณสังเกตนะครับว่าความกลัวเนี่ยมันมาจากใจของตัวเราเองทั้งนั้นนะครับให้สังเกตนะครับคนสองคนนะฮะเช่นอาจจะเป็นคุณกับเพื่อนของคุณก็ได้สองคนนะครับเจอเหตุการณ์เดียวกันนะฮะเช่นมีเงามืดๆนะครับตอนกลางคืนนะฮะโผล่มาตอนนั้นเป็นคุณไปอาจจะไปนั่งร้านอาหารกับเพื่อนคุยกันปกตินะครับสองคนแต่เห็นกำแพงมี เงามืดๆนะครับแล้วก็ร้านอาหารนะร้านอาหารก็คนน้อยด้วยนะฮะแล้วตอนนั้นก็อาจจะประมาณ 5 ทุ่มกว่าแล้วอะไรเงี้ยคุณจะคิดอีกอย่างหนึ่งเพื่อนของคุณก็จะคิดอีกอย่างหนึ่งนะซึ่งมันเป็นเงาปกติและมันนิ่งๆอยู่ตรงนั้นตั้งนานและคุณก็มองไปมองมาเอ๊ะไม่เห็นคนนี่หว่าแต่แล้วครับคุณเข้าไปดูเดินเข้าไปดูก็เลยมารู้ว่ามันเป็นแค่รูปปั้นที่อยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้วนะครับเพียงแต่ว่าตอนแรกไม่ได้สังเกตกันแล้วพอมาตกดึกๆเงาของแสงมันก็เริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นเพราะมันมืดนะฮะก็กลับกลายเป็นอย่างนั้นเห็นไหมครับความกลัวมันอยู่ที่ใจของเราเองนะครับเพื่อนคุณอาจจะเฉยๆอยู่แล้วก็คงคิดว่ามันก็เป็นอะไรสักอย่างนึงแหละที่มันอยู่ตรงนั้นน่ะแต่คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งแปลกประหลาดอะไรหรือเปล่านะครับพูดง่ายๆก็คือเฮ้ย เป็นผีหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างนั้นนะครับ ที่จริงมันอยู่ที่ใจตัวเราเองว่ามันไปเจอสิ่งของหรือว่าไปเจอสถานการณ์อะไรสักอย่างแล้วคุณคิดยังไงคุณตอบสนองยังไงกับมันแค่นั้นเองดังนั้นคุณสังเกตครับว่าคนแต่ละคนกลัวไม่ค่อยเหมือนกันนะครับจะแตกต่างกันนะครับทีเนี้ย ผมจะบอก6วิธีนะครับแต่ว่าต้องยกตัวอย่างนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนบอก6วิธีไปผมก็จะได้อธิบายกำกับไปด้วยนะครับผมยกตัวอย่างนะครับว่าสมมุติว่าคุณกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะขายของออนไลน์ไม่ได้หรือ ทำอะไรสักอย่างบนโลกออนไลน์เนี่ยทำไม่ได้ นะครับกลัวต่างๆนานาแหละว่าเอ้ยฉันไม่เคยทำฉันไม่เก่งเทคโนโลยีฉันอายุน้อยไปฉันอายุเยอะไปแล้วนะครับอันนี้มันเป็นของรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรอย่างเงี้ยนะครับกลัวว่าทำไปแล้วคนอื่นก็จะบอกว่าคุณเนี่ยคิดแบบเกินตัวเกินไปทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็คือกลัวต่างๆนานาเยอะแยะมากมายก็เลยทำให้ไม่ได้ทำนะครับ ทีเนี้ยวิธีที่ผมจะให้เอาชนะความกลัวนะครับอันแรกก็คือยิ่งคุณคิดว่าคุณกลัวก็ยิ่งจะกลัวมากขึ้น สังเกตนะฮะยิ่งคิดว่ากลัวยิ่งจะกลัวมากขึ้นคุณลองเอาตอนนี้แหละเอาเรื่องที่คุณกลัวๆอยู่แล้วคุณลองคิดนะหลับตาคิดแล้วคิดอีกเรื่องที่ผมยกตัวอย่างตั้งแต่แรกก็ได้ว่ามีเงาดำๆแล้วคุณลองอินไปกับมันนะครับลองได้อารมณ์ไปกับมันคุณจะกลัวขึ้นมาทันทีเลยนะเพราะคุณยิ่งคิดมันยิ่งกลัวไงเพราะฉะนั้นทำยังไงฮะไม่ต้องสนใจมันพอคุณรู้ว่าเอ้ยมันกำลังจะกลัวเรื่องนี้แล้วเช่นคุณกำลังจะกลัวว่าคุณจะทำออนไลน์ไม่ได้ปุ๊บคุณต้องหยุดมันเลยไม่ต้องคิดนะครับแล้วก็ปล่อยสบายๆนะฮะปล่อยตัวตามสบายๆนะครับมันก็จะทำให้คุณลดความกลัวได้แล้วก็จะเริ่มทำได้นะครับหรือวิธีที่2ครับ ศึกษาสิ่งที่กลัวให้มากขึ้นฮะคุณกลัวอะไรล่ะนะฮะเหมือนเมื่อกี้เงาดำๆเอ๊ะคุณศึกษาสิ่งที่กลัวคุณก็ต้องรู้แล้วว่าอ๋อมันอาจจะมีอะไรอยู่ตรงนั้นฉันต้องไปพิสูจน์หน่อยอะไรอย่างนี้นะครับหรือถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขายออนไลน์คุณไม่เคยศึกษาอะไรมาก่อนเลยแล้วคุณก็บอกว่าทำไม่ได้คุณก็ศึกษาให้มันเพิ่มขึ้นสินะฮะเหมือนช่องของผมนะครับช่องทาง YouTube เนี่ย โอ้โหเนื้อหาแน่นๆทั้งนั้นเกี่ยวกับการขายของออนไลน์ นะครับรวมทั้งผมก็มีหนังสือแจกฟรีที่ชื่อว่าเงินมาง่ายๆปกติ350บาทนะแต่ถ้าเกิดคุณเอาช่วงนี้ก็ยังฟรีอยู่เพียงแค่คุณช่วยค่าขนส่งแล้วก็ค่าเจ้าหน้าที่จัดการออเดอร์แค่ไม่กี่บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจก็อย่าลืมแอดไลน์ @WARATTAPOB ไปสอบถามได้ครับเนี่ยถ้าเกิดคุณอ่านหนังสือผมนะคุณก็จะเริ่มเฮ้ยไม่เห็นยากเลยนี่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมเขียนหนังสือเข้าใจง่ายสุดๆนะครับคุณลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของผมคุณจะเห็นเลยว่ารีวิวเพียบนะครับรีวิวคนที่เขาพูดกันนะครับผมเขียนหนังสืออ่านง่ายนะครับเขียนแบบเป็นกันเองนั่นแหละคุณก็สไตล์ผมอะนะเหมือนคุณฟังพอดแคสต์เนี่ยก็เหมือนผมมานั่งคุยอยู่ข้างๆคุณเลยอะประมาณเดียวกันเลยนะครับตัวหนังสือ ก็มีหลายๆคนรีวิวมาบอกว่าโอ้โหอ่านตัวหนังสือนะแต่เหมือนผมมาพูดให้ฟังอยู่เลย <laughs> ประมาณอย่างนั้นนะครับทีเนี้ยแน่นอนศึกษาให้เพิ่มมากขึ้นคุณก็จะกลัวน้อยลงถูกไหมฮะ ต่อไปวิธีที่3ครับอยู่กับสิ่งที่กลัวบ่อยๆมันจะเริ่มคุ้นเคยฮะสมมุติ คุณเนี่ยแหละบอกทำอะไรไม่ได้คุณก็ลองทำไปนะลองทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่กับมันไปเรื่อยๆคุณจะรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรนี่ไม่เห็นมีอะไรเลย นะฮะหรือ คุณไปอยู่ในกลุ่มคนที่เขาก็ขายออนไลน์เหมือนกันนะครับทุกคนก็พูดนั่นพูดนี่อ๋อวันนี้แชทกับลูกค้านะครับวันนี้รูปนี้ต้องปรับรูปนี้หน่อยเดี๋ยววันนี้ต้องไปเอาของตรงนั้นตรงนี้คือพูดไปพูดมาก็กลายเป็นเรื่องปกติไปมันก็กลายเป็นสิ่งที่คุ้นเคยนะครับเพราะว่าอยู่กับมันแบบ เยอะแล้วอ่ะนะฮะลองดูนะครับต่อไปวิธีที่4ครับก็คือเมื่อคุณกลัวคุณก็รีบทำในสิ่งที่กลัวเลยครับเพราะไอตอนที่คุณทำอยู่เนี่ยพอคุณเริ่มต้นทำนะสมมติว่าคุณความกลัวมันอยู่ในระดับที่100อ่ะพอคุณเริ่มทำไปปุ๊บนะแป๊บหนึ่งนะความกลัวมันจะลดลงมาเหลือ90 80 70อย่างนี้เลยนะแล้วพอคุณทำเสร็จปุ๊บความกลัวหายไปเลยผมลองเปรียบเทียบเหมือนคุณกระโดดน้ำนะสมมติว่าคุณก็ว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอดีมันมีสระที่ประมาณว่าถ้าโดดลงไปแล้วยังไงก็ไม่จมอ่ะนะครับแล้วก็มีเพื่อนอยู่แถวนั้นก็คือไม่ตายแน่นอนว่ายง่ายไม่จมน้ำตายนะครับก่อนที่คุณจะกระโดดอ่ะโอ้โหมันจะไม่กล้านะอุ๊ยขามันจะแข็งอ่ะมันไม่ได้เลยแต่พอคุณกระโดดลงไปปุ๊บตุ้ม หายกลัวไปแล้วเพราะคุณทำไปแล้วไงเพราะฉะนั้นผมเลยบอกครับคุณไปรีบทำซะกลัวอะไรก็รีบทำรีบต่อสู้กับมันแล้วคุณจะหายกลัวเองนะครับต่อมาวิธีที่5ครับก็คือในเมื่อคุณกลัวคุณก็หาเพื่อนสิฮะ <laughs> เหมือนเงาดำๆเมื่อกี้คุณกลัวคุณก็หาเพื่อนไปดูสิไปด้วยกันไปดูว่ามันเป็นอะไรเพื่อนคนเดียวไม่พอก็หาเพื่อนสัก 2-3 คนไปนะครับรวมทั้งเหมือนการขายของออนไลน์เนี่ยครับคุณทำไม่ได้คุณชวนพี่น้องทำด้วยกันไหมคุณชวนเพื่อนได้ไหมล่ะคุณชวนเพื่อคนข้างบ้านที่สนิทสนิทกันทำด้วยกันไหมล่ะเห็นไหมฮะหรือแม้กระทั่งบางทีคุณกลัวว่าคุณ ไม่กล้าพูดนะครับคุณชวนคนที่สนิทพูดด้วยกันนะเหมือนอย่างเงี้ยคุณจะอัดพอดแคสต์หรือว่าเอาคล้ายๆของผมตอนนี้นะครับคุณจะพูดอะไรก็พูดไม่ออกก็เลยเอาเพื่อนมานั่งคุยด้วยกันพอมันเป็นนั่งคุยปุ๊บทีนี้แหละ ตอนแรกอ้าปากไม่ออกพอคุยไปคุยมา20นาที30นาทีก็ยังไม่จบอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับเอาเพื่อนมาช่วยทำนะครับมาอยู่ด้วยกัน ต่อไปวิธีที่6ครับวิธีสุดท้ายที่ผมอยากฝากไว้นะครับก็คือ หยุดฟังนะครับหรือว่าออกห่างคนที่ทำให้คุณกลัวบางทีนะฮะคุณก็ไม่ได้กลัวอะไรแต่อุตส่าห์ไปบอกให้เขาฟังดันมาบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ได้มันอย่างนั้นอย่างนี้คือทำให้คุณกลัวไปใหญ่ นะครับเหมือนเงามืดๆอันนั้นน่ะสมมติว่าเพื่อนคุณบอกเฮ้ยไม่ได้เว้ย อันนี้น่ากลัวตรงนี้มีประวัตินะฮะมีประวัติคนนั้นคนนี้คนเคยเห็น นั่นนี่มาเยอะแยะแล้ว นะฮะเอ้ยแสดงว่าวันนี้เราเจอแล้วเราต้องรีบกลับอะไรเงี้ยกลายเป็นคุณกลัวกว่าเดิมไหมแค่คุณฟังประโยคที่ผมพูดเนี่ย รวมทั้งขายของออนไลน์ก็เหมือนกันคุณไม่ได้กลัวอะไรไปเจอไปพูดกับพ่อแม่เอ้ยจะขายของออนไลน์เฮ้ยขายอะไรไม่ได้หรอกคนไม่ซื้อกันหรอกนะมันจะได้เงินยังไงล่ะนะมันขายอย่างนี้มันไม่เห็นน่ะมันต้องเห็นตัวกันสิสมมติกลายเป็นทำว่าแบบว่าคุณกลัวมากขึ้นนะครับหรือพอไปคุยกับเพื่อนเพิ่มกะจะไปหากำลังใจเพิ่มเพื่อนบอกว่าเอ้ยไม่ต้องขายคนขายเยอะจะตายเดี๋ยวก็เจ๊งหรอกเปลืองตังค์อยู่เฉยอย่างเงี้ยดีแล้วเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องไหนก็ตามที่มันทำให้คุณกลัวมากขึ้นนะครับคนไหนที่พูดคุณก็ออกห่างเขาหน่อยหรือถ้าออกห่างไม่ได้คุณก็แบบว่าต้องฟังหูซ้ายทะลุหูขวาอะไรประมาณนั้นก็คือไม่ต้องไปซับนะครับดูดซับอะไรพวกนี้มากมันก็จะทำให้คุณความกลัวลดน้อยลงนั่นเองนะครับทีนี้6วิธีนะครับคุณลองเอาไปใช้ดูนะครับรับรองว่าใช้ได้แน่นอนเพราะผมใช้อยู่นะครับปกติผมเวลามีอะไรที่ผมไม่ได้ใช้ผมจะพูดไม่ได้เต็มปากเต็มคำนะครับแต่ถ้าเกิดสิ่งที่ผมใช้อยู่เนี่ยผมจะพูดได้เต็มปากเต็มคำผมใช้อยู่ทั้งหมด นะใช้อยู่ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับทีนี้อยากจะฝากเรื่องสำคัญไว้ก็คือบางเรื่องเนี่ยที่มันควรจะกลัวไว้ก็ควรจะกลัวจริงๆนะครับไม่ใช่บอกว่าให้ไปกล้าซะทุกเรื่องนะครับเช่นเรื่องที่มันอันตรายนะฮะหรือว่าเรื่องที่มันความเสี่ยงมากๆนะครับเช่นบางคนชอบไปทำอะไรที่มันผาดโผนเกินไปเสี่ยงอุบัติเหตุอย่างเงี้ยอันนี้ก็ควรกลัวถูกไหมฮะควรกลัวนะครับขับรถเร็วเกินไปนะครับดื่มสุราในขณะขับรถอย่างเงี้ยเมาอยู่อย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าแม้กระทั่ง มีคนชวนไปลงทุนนะครับบอกนั่นบอกนี่โอ้โห ลงทุนภายใน30วันก็ได้คืนทุนแล้วมันแปลกนะเวลาคุณจะลงทุนอะไรเนี่ยมันไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่มันแปลกๆเนี่ยให้คุณระวังไว้ก่อนอันนี้คุณต้องกลัวไว้ก่อนเลยเห็นไหมฮะอะไรที่มันเสี่ยงมากๆต้องกลัวไว้ก่อนครับ <laughs> ก็อยากจะฝากไว้นะฮะสำหรับพอดแคสต์ EP 161เนี่ยนะครับก็จบลงเท่านี้นะครับ ผมขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จและรวยเร็วขึ้นดังปณิธานที่ผมตั้งใจไว้นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะฟังพอดแคสต์แบบไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ทุกๆช่องทางนะครับที่คุณคอมเมนต์ได้นะครับถ้าอันไหนทำได้ผมก็จะทำให้เลยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับถ้าคุณฟังในแอปพอดแคสต์ที่ทางมือถือนะครับที่มีเฉพาะเสียงนะฮะถ้าที่ไหนสามารถรีวิว5ดาวให้ผมได้ก็รบกวนเลยครับรบกวนรีวิว5ดาวให้ผมหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำพอดแคสต์ต่อไปเรื่อยๆทุกๆสัปดาห์แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน WARATTAPOB Podcast EP ที่162ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ